ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆ สุขุสุขคนในเก่านะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ ช่วงทางลัดไป ภูกระดึงนะครับทางลัดไปภูกระดึงจากอำเภอศรีบุญเรืองนะครับอำเภอศรีบุญเรืองทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปด เนาะ มาฮอดสี่แยกก่อนสี่ฮอดอำเภอ สีชมพูสิบเจ็ดกิโลนะครับสิบเจ็ดกิโล มีสี่แยกกันก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบท หนองบัวลำพูสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับสามศูนย์ศูนย์เจ็ด อีกสามสิบแปดกิโลนะครับสามสิบแปดกิโล ก็สิมาซอดผานกเขาพอดีนะครับผานกเขา ซอดผานกเขาแล้วก็อีกประมาณจัก เจ็ดแปดกิโลก็สิฮอด ภูกระดึงนะครับฮอดภูกระดึง เส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นทางลัดที่ลัดได้หลายที่สุดเลยพี่น้อง การเฮาอยู่หนองบัวลำพูอยู่ เนี่ยซิมเรื่องเนี่ย ลัดได้พอสมควรนะ บ่ต้องไปทางผาขาวบ่ต้องไปทาง หน้ากลางบ่ต้องไปทาง หน้าวังนะครับมาเส้นนี้เลย มาสอดออกผานกเขา ไปทางพุ่นก็แล่นย้อนกลับมาคือเก่าพี่น้อง ไปทางผาขาว ย้อนกลับมาคือเก่า แยกจากซีเรื่องคือกันนั่นล่ะ ไปทางย่างรอน่ะ ย้อนกลับขึ้นมานะครับ มาเส้นนี้สิบ่ได้ย้อนกลับ ทางก็ดีพี่น้องผ่าน ชนบทอยู่แต่ดี ผ่านชุมชนอยู่แต่ก็ดีทาง แล่นมาว่าท่านได้ตกหลุมอยู่เที่ยอยู่นี่ บางช่วงก็ดีมากๆเลยล่ะ ล้างกระจกใสๆอย่างน้อยก็นะ บางอันฝนตกลิ้นบ่ได้ ล้างกระจกพี่น้อง เนี่ยเพื่อผาขาวเลี้ยวขวา ก็เลยเห็นภูกระดึงจึงพึ่งอยู่ทางหน้าเฮาพี่น้อง ไกลๆ ภูเขาแถวนี้เป็นเป็นสูงๆสั้นๆเป็นภูเขาหินปูนนะพี่น้องแถวนี้ แถวผานกเค้านี่นะครับ ภูเขาหินปูนสูงๆสั้นๆมันจะบ่เป็นเทือกยาวนะครับเป็น เป็นลูกเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันนะครับลูกไผลูกมัน โลน รุ่นสามรุ่นซาเล้งว่าหันว่าเราสิเบิ้ล ข้ามทางบ่ ก็อยู่เราบ่เบิ้ลข้ามทาง ว่าฉีดยาฆ่าหญ้าได้นี่ บ่ปิดฮอดดัง โอ้บ่ใส่ถุงมือ ตายเฮ็ดอาถรรพ์แท้ แต่ก็เราก็ดำมาเลยเลยเบิ่งเรา ดำแล้ว เออมาฮอดช่วงนี้ถนนอยากตาบจักหน่อยพี่น้อง ตาบแล้ว ผานกเค้านั่นแหละ เบิ่งเอาบรรยากาศ สวยงามเลยพี่น้อง ก็เรื่องผานกเค้าฝั่งหนึ่งล่ะ ครับสวยงาม ภูเขาเขียวขจี ครับ ยอดเลยพี่น้องเลย บ่มีคำสิอธิบายบ่มีคำสิบรรยายนะครับ ให้ภาพเป็นตัวบรรยายกันแล้วกันนะครับเนี่ย ไป บ้านเฮาก็อยู่ไกลภูเขาจักหน่อยนะครับภูเขาก็เป็นภูเขาบ่สูงชันครับ บ่มีผาบ่มีหยัง ภูเขาหินทรายนะครับแถวนี้เป็นภูเขาหินปูนนะครับ หินปูนสูงชัน บ้านช่องฝาง ช่องฝางคือกันครับ มันจากที่ห้องประแท่นบ่เนาะหมู่นี้ช่องฝาง เป็นช่องนิดๆหน่อยๆพี่น้องเมื่อช่องฝาง นะครับ ซ้ายกับภูเขาขวากับภูเขานะครับเป็นช่องขามไป เมื่อช่องฝาง ซ้ายมือเฮานี่ก็ผานกเขาน่ะเนาะคือว่า
อืม
จึง บรรยากาศดีพี่น้อง ร่มรื่น ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์
หายังอยู่นี่ หน่อไม้ติ
ไม่ตลาดยาเนี่ย มา นอนหมดนี้เป็นถนนสี่เลน แถวหนาลงโมนถนนสี่เลนเลย เขาสร้างให้สี่เลนเลยนะครับเนี่ยมาเนี่ย
สังเกตออกเลยแม่นบ่ป่าต้นไม้เป็นไอ้มีแต่ขี้ฝุ่นเลย
อืม อืมแต่ฝนมาตกฟ้าจากผ่า
มีแต่ขี้ฝุ่น อืม
เขาสร้างถนนให้บักสี่เลนเลยแล่นกันเต็มที่นะครับ
ต้นไม้นี่ มีแต่ขี้ฝุ่น
โอ้ย ออกรถบรรทุกเข้าออกโอ้หินออกนี่โอ้ยตายตายตาย ฝุ่นแม่งมาหลายแต่ ตายรถเขาโลกอ่ะ โอ้
นะสงกรานต์นี่มาแล่นห้างทางพี่น่ะ
เข้าโลกเลยรถไหม ล่างกระจกไม่ไหม้ว่างั้น
ค่ะ
ใต้แล้ว กระจกว่าท่านแห้งมาแลนฟ้าฝนโอ้แลนฟ้าญี่ปุ่น ผานกเขาหนึ่งกมพี่น้อง ซอดอกข้างปั๊มน้ำมันเลาะผานกเขาอะไรพี่น้อง ลานองค์การบริหารส่วนตำบลผานกเขา อ้อนี่ก็ขอนแก่นร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเจ็ดสิบเก้า ครับเลยเจ็ดสิบเก้าวันนี้ ว่ามันจบกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับสองศูนย์หนึ่ง เลี้ยวซ้ายขอนแก่นเลี้ยวขวาไปเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวสิ ตั้งรถเบิ่งผานกเขากัน ตั้งรถเบิ่งผานกเขา
อืม บ่เคยเห็น
นี่คือผานกเขา
อืม เรา สุดท้ายเราตรงไปนี่แม่นบ่
เออ นี่คือผานกเขาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ